ทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับดิฉันนางสาวณัฐการเอี่ยมชมเป็นผู้รายงานข่าวค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรีประจำสัปดาห์ ติดตามผลการปฏิบัติงาน เดินหน้าโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ประชุมคณะผู้บริหารเทศบาลประกอบด้วย นายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ว่าที่ร้อยโทดร.จตุรงค์สิริพานิชกร รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนายสันทนะบัวชาติ ปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ร่วมในการประชุม ในการติดตามผลการปฏิบัติงาน ความคืบหน้าโครงการต่างๆ และแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เพื่อให้ทันต่อความต้องการของประชาชน เพื่อให้การทำงานเกิดคุณภาพประสิทธิภาพ มีความรวดเร็ว รวมทั้งการมอบหมายงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ติดตามโครงการต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ดำเนินการไปแล้ว และกำลังดำเนินการอยู่ เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ รวมทั้งการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีที่ดีขึ้นซึ่งได้มีการจัดเตรียมโครงการโควิด-19 ไปแล้ว 3 โครงการ และจัดทำโครงการแก้ปัญหาภัยแล้ง เตรียมขุดลอกคลองสายบัว พร้อมกับการเร่งรัดโครงการต่างๆ เพื่อเร่งรัดพัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วงนี้ก็ได้มีโครงการขุดลอกกำจัดผักตบชวา บริเวณวัดคลองสายบัว ตั้งแต่วันที่ 9 ถึง 18 มิถุนายน 2563 ก็มีหน่วยงานเทศบาลเมืองลพบุรี ทหาร เรือนจำกลางลพบุรี ร่วมกิจกรรม เก็บกำจัดผักตบชวาและวัชพืชที่ขึ้นปกคลุมเป็นจำนวนมาก ซึ่งได้นำเรือกำจัดผักตบชวา เรือท้องแบน รถแบ็คโฮแขนยาว รถบรรทุกในการเก็บกำจัดผักตบชวาในครั้งนี้ พร้อมกันนี้ทางนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เตรียมการจัดระเบียบ ปรับปรุงที่ทิ้งขยะเทศบาลเมืองลพบุรีใหม่ เพื่อเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อย มีระบบการเข้าทิ้งขยะอย่างเป็นระบบ เป็นไปตามมาตรฐาน สิ่งสำคัญที่สุดคือสถานที่กำจัดขยะต้องรองรับปริมาณขยะได้ในอนาคต ซึ่งจะมีการประชุมหลายหน่วยงานที่นำขยะมาทิ้ง เพื่อวางแนวทางการปฏิบัติในการนำขยะมาทิ้งอย่างเป็นระเบียบ ตามจุดที่กำหนด ในการกำจัดขยะมูลฝอยอย่างเป็นระเบียบมากขึ้น กองการศึกษาได้ให้โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 จัดทำกิจกรรม 5 ส ทำความสะอาดทุกโรงเรียน เตรียมความพร้อมพนักงานครู และบุคลากรทางการศึกษา สื่อการเรียนการสอน เพื่อเตรียมความพร้อมในแผนการดำเนินงาน ปรับวิธีการเรียนการสอนจากสถานการณ์ฉุกเฉินเนื่องจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานด้านสาธารณสุข รวมถึงการพัฒนานักเรียนและครูให้พร้อมกับสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องการเรียนการสอนแต่ละโรงเรียน จะจัดการเรียนการสอนปกติในโรงเรียนโดยให้เว้นระยะห่างทางสังคมโดยโรงเรียนเทศบาล 1 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมบุคลากรครู การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา เตรียมบันทึกวิดีโอสวดสรพัญญะ เข้าแข่งขันระดับประเทศ โรงเรียนเทศบาล 2 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี จะจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เตรียมความพร้อมบุคลากรครู การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรม 5 ส ทำความสะอาดก่อนเปิดภาคเรียน พร้อมทำความสะอาดอาคารเรียน พร้อมการเปิดภาคเรียน โรงเรียนเทศบาล 4 ระบบสาธิตเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมความพร้อมเปิดภาคเรียน วันที่ 24 ถึงวันที่ 26 มิถุนายน 2563 เตรียมสอนปรับพื้นฐาน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 เทศบาลเมืองลพบุรี เดินหน้าขุดลอกคลองสายบัว เป็นการเตรียมการรับมือน้ำท่วม เพื่อให้น้ำระบายจากเขตตัวเมืองได้สะดวก และเป็นการปรับภูมิทัศน์ และไม่ให้เป็นที่หลบซ่อนของสัตว์ร้ายค่ะนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้จัดเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองลพบุรี ทหาร จิตอาสา เรือนจำกลางลพบุรี พร้อมด้วยเครื่องจักร เรือกำจัดผักตบชวา เรือท้องแบน และรถบรรทุก 6 ล้อ ดำเนินการขุดลอกคลองสายบัวภายในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี ซึ่งคลองดังกล่าวเป็นคลองที่รับน้ำจากในเขตตัวเมืองลพบุรี ที่ทำไม่ให้เกิดน้ำท่วมในช่วงหน้าฝนหรือช่วงที่ฝนตกหนัก แต่เนื่องจากพบว่าในคลองสายบัวแห่งนี้มีผักตบชวาและวัชพืชขึ้นหนาแน่นทำให้ระบายน้ำไม่สะดวก เพื่อเป็นการเตรียมการรับมือจากน้ำท่วม เพราะในช่วงนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง จึงได้จัดโครงการขุดลอกคลองสายบัวขึ้น เป็นการป้องกันน้ำท่วมขังในเขตเมืองลพบุรี นอกจากนี้ยังทำให้ในเขตเมืองลพบุรี เกิดภูมิทัศน์ที่สวยงาม น้ำใสสะอาด รวมทั้งยังไม่ทำให้เป็นที่หลบซ่อนของสัตว์ร้าย ที่เป็นอันตรายต่อประชาชน และเป็นแหล่งแพร่ระบาดของโรค ซึ่งจะดำเนินการอย่างต่อเนื่อง จนผักตบชวาและวัชพืชหมดไปจากคลองสายบัว ที่มีระยะทางยาวประมาณ 2 กิโลเมตร หลังจากที่ดำเนินการเรียบร้อยก็ขอความร่วมมือจากประชาชนที่อยู่สองฝั่งให้ช่วยกันดูแลเก็บผักตบชวาไม่ให้ขึ้นกีดขวางเส้นทางน้ำ ศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดให้ประชาชนเข้าออกกำลังกายแล้ว ด้วยมาตรการการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ หลังจากที่ภาครัฐได้มีประกาศผ่อนปรนระยะที่ 3 ซึ่งกำหนดให้กิจการและกิจกรรมที่มีความเสี่ยงปานกลางถึงสูง กลับมาเปิดให้บริการได้ รวมทั้งฟิตเนสที่เปิดให้ทำกิจกรรมได้ทั้งหมดแต่จำกัดระยะเวลาเล่น และต้องปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด ทั้งการวัดอุณหภูมิ การรักษาระยะห่าง ซึ่งศูนย์ฟิตเนสของเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ตั้งอยู่ในสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ได้ดำเนินการตามข้อตกลงดังกล่าว โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี ได้ทำความสะอาดเครื่องออกกำลังกายทุกชนิดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค และได้ทำการเปิดให้ประชาชนเข้าใช้บริการได้แล้วตั้งแต่บัดนี้ โดยต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดดังนี้ ก่อนเข้าศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเมืองลพบุรี จะมีเจ้าหน้าที่ตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย หากพบว่าเกินกว่า 37.5 องศา จะไม่ให้เข้าไปในศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเมืองลพบุรี ขอความร่วมมือประชาชนให้ใช้เครื่องออกกำลังกายแบบเครื่องเว้นเครื่อง ซึ่งเป็นการเว้นระยะห่างที่เหมาะสม ประชาชนที่ออกกำลังกายต้องนำผ้าเช็ดหน้าติดตัวมาด้วย เพื่อป้องกันคราบเหงื่อติดไปกับเครื่องออกกำลังกาย โดยเทศบาลเมืองลพบุรีเอง ได้มีการตั้งจุดเจลแอลกอฮอล์ไว้บริการ ทั้งเข้าและออกจากศูนย์ฟิตเนสของเทศบาลเมืองลพบุรี และหลังจากที่ปิดให้ประชาชนออกกำลังกายแล้ว จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดเครื่องออกกำลังกายทันที รวมทั้งพื้นผิวที่เป็นจุดสัมผัสต่างๆ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อโรค สำหรับศูนย์ฟิตเนสของเทศบาลเมืองลพบุรีได้สร้างขึ้นตามนโยบายของนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ที่ต้องการส่งเสริมให้ข้าราชการ ประชาชน เยาวชน ได้ออกกำลังกาย โดยนำเครื่องออกกำลังกายที่ได้มาตรฐาน ซึ่งมีทั้งลู่วิ่ง เครื่องปั่นจักรยาน ดัมเบล รวมทั้งเครื่องออกกำลังกายด้านกล้ามเนื้อ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ชั้นดี เพื่อให้ข้าราชการ ประชาชน เยาวชนได้ใช้ออกกำลังกาย ซึ่งเปิดให้ออกกำลังกายได้ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 16:30 น.ถึงเวลา 19:30 น.ซึ่งค่าบริการใช้ศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเมืองลพบุรีอยู่ในราคาที่ต่ำซึ่งจะใช้เป็นค่าบำรุงรักษาเครื่องออกกำลังกายนั่นเอง ซึ่งทางเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ขอเชิญชวนผู้รักการออกกำลังกาย ให้เข้ามาใช้บริการศูนย์ฟิตเนสเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกัน ต้านทานโรคภัยต่างๆค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการและทีมข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ให้การติดตามมาโดยตลอดค่ะ แล้วพบกันใหม่ในช่วงข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ